นี่ครับ เราลงทุนไป สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องได้คืนมา ห้าร้อย ล้านนะครับ แลกไปเลยครับ หนึ่งแสงครับ ขอสักสามแสงนะครับเพื่อนๆ สองแสง สามแสงแล้วกด ก็เป็นทีมชาติบราซิล หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ บริการเติมเกมราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆ สำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over underscore top hub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับ นี่เลยครับ สิ่งแรกนะครับ นั่นก็คือกิจฮีโร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีนักเตะฮีโร่ชุดใหม่เข้ามานะครับ แต่ โอ วี อาร์ ต้องบอกว่ายังไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ก็มีแค่ หนึ่งร้อยสิบสาม และก็ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ที่เข้ามาใหม่เลยนะครับ นั่นก็คือคีเวลนั่นเอง เก่งเลยนะครับเพื่อนๆ ร่างเก่าเนี่ยต้องบอกว่าพลิ้วนะครับ และก็สโมลาเร็กนะครับ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้จักจริงๆนะครับ และก็ไม่น่าเล่นนะครับเพื่อนๆ รูปร่างเนี่ยเล็กเลยนะครับ เท้าไม่ดีนะครับ skill move ไม่ดีนะครับ อีกตัวนึงนะครับก็จะเป็นปาแปงนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวนี้ต้องบอกว่าเล่นได้เลยนะครับ skill boost ดีนะครับ และก็พลังแฝงเนี่ยครบเครื่องมาก อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าถ้าใครคิดจะแลกนะครับ หรือว่าเปิดได้เนี่ย น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือมากิซิโอนั่นเองนะครับ เนี่ยเก่งมากนะครับตัวนี้ work rate ดีด้วยนะครับ แล้วก็มี long shot นะครับ เก่งแน่นอนนะครับมากิซิโอตัวนี้ในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ รอบนี้ อย่างที่สองนะครับที่เข้ามานั่นก็คือเป็น part ของเรตโตนะครับเพื่อนๆ เวลที่ สามสิบ นะครับ เราก็จะได้เดียโก้เมลิโตนะครับ เนี่ยก็ตัวนี้เล่นได้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครขาดกองหน้านะครับ ตัวนี้เอาไปเล่นได้เลยนะครับ เก่งนะครับ รูปร่างค่อนข้างดีเลย แล้วก็มี power header ด้วยนะครับเพื่อนๆ skill boost ก็ต้องบอกว่าดีนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ นั่นก็คือการแลกเปลี่ยนของนักเตะฮีโร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นพวกไอคอนพรามหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็นนักเตะฮีโร่ใหม่สองตัวนะครับ ปาแปงและก็มาคิซิโอ ถ้าเราได้เจซินโยนะครับเวียร่าพวกนี้ก็จะคุ้มนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราได้เป็นชวายนี่นะครับลินิเกอร์พวกนี้ก็ต้องบอกว่า เกลือหนักเลยนะครับเพื่อนๆ และตัวพวกนี้ขายไม่ออกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแลกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมมีโฟลเลอร์หนึ่งร้อยสิบสามอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อเพิ่มมาสองตัวนะครับ นี่ครับ ซื้อนักเตะฮีโร่หนึ่งร้อยสิบสามไปแลกนะครับ หรือไม่ก็เป็นไอคอนพรามหนึ่งร้อยสิบสามก็ได้นะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ สำหรับโรนัลโดหนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมก็ดักขายอยู่นะครับเพื่อนๆก็อยากได้โรนัลโดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมากนะครับแต่ณตอนนี้เดี๋ยวเราไปตามหา แจซินโยกันก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับเราลงทุนไปสี่ร้อยสี่สิบสี่ล้านนะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องได้คืนมาห้าร้อยล้านนะครับ แลกไปเลยครับ หนึ่งแสงครับ ก่อนสักสามแสงนะครับเพื่อนๆ สองแสง สามแสงแล้วกด ก็เป็นทีมชาติบราซิล โอ้โห แล้วเป็น บัลลักครับเพื่อนๆก็ยังดีนะครับ ในใจตอนแรกเนี่ยผมคิดถึงชวายนี่นะครับเพื่อนๆ โอเคอยู่นะครับบัลลัก หกร้อยล้านนะครับก็น่าจะดักขายได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่มากนะครับเพื่อนๆได้บัลลัก แต่ถ้าเป็นชวายนี่ตะกี้เนี่ยคือโคตรแย่เลยนะครับ นี่ครับเหลือห้าร้อยแปดสิบล้านแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะต้องดักขายนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ